ครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนะครับ สองห้าหกหก ค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ภายในห้องนอนผมนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายนอก ห้องของเรา อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ พอดีผมติดเครื่องกรองเฉพาะในส่วนของ ห้องนอนเท่านั้นนะครับ ในส่วนห้องโถงห้องทานอาหาร ไม่ได้ติดนะครับ เมื่อเมื่อวาน เมื่อวานเหมือนจะมีแค่ลมกับฝนนิดหน่อยนะครับ ดูซิว่าจะช่วยให้ปริมาณค่าฝุ่นละออง PM สองจุดห้า ภายในอากาศ อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ดูทิศทางแล้วน่าจะลดลงนะครับ เช้านี้นะครับ เช้านี้ อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนาะ ค่ามาตรฐานของประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ คือถ้าเราอยู่บริเวณพื้นที่นั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เราก็จะได้รับ ฝุ่นละออง PM สองจุดห้า อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด ไมโครกรัมเข้าปอดเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ฉะนั้นตัวเลขที่วิ่งไปวิ่งมาตัวนี้มันเทียบกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เป็นค่าฝุ่นละอองที่เราจะต้องสูดดมเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นค่ามาตรฐานไหนนะครับ มันก็มีผลกระทบต่อร่างกายทั้งนั้น เพราะว่า PM สองจุดห้า มันเป็นฝุ่นละอองพิษนะครับ วันนี้เมื่อวานฟ้าฝนเต็มใจเนาะ ก็เลยทำให้ค่าฝุ่นละอองมีทิศทางที่ลดลงกว่าเดิมมากนะครับ จากช่วงแรกๆที่ถ้าถ้าท่านได้ติดตามผมเองเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามร้อย ลดลงมาเหลือ สองร้อย ลดลงมาเหลือ หนึ่งร้อย วันนี้ก็ ห้าสิบ หกสิบ นะครับ ก็ก็มีทิศทางที่ดี อย่างน้อยสุขภาพคนในครอบครัวของผมเองก็จะได้มีทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็คนที่อยู่ภาคเหนือเอง ก็จะ ลดผลกระทบลงมาหน่อย แทนที่จะต้องสูดดมทีละ สองสามร้อย ครับ ผมว่ามันมันมีผลกระทบระยะยาวเนาะ ใครไม่สนใจแต่ผมสนใจนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ